ปัญหาโลกแตกของคุณผู้ชายที่กังวลมากกว่าการกลัวตายคือนกเขาไม่ขัน เลี้ยงดูอย่างดีดูแลอย่างดีสุดท้ายเวลาส่งประกวดแม่ไม่ขันซะงั้นทำไมต้องเป็นนกเขาแล้วทำไมต้องไม่ขัน ถ้าเกิดขึ้นกับนกคงเป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่ถ้าเกิดขึ้นกับคุณผู้ชาย คุณรู้ไว้เลยครับ นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับกิจกรรมทางเพศของคุณ และมิหนำซ้ำนี่แหละครับคือสัญญาณเตือนว่าตัวคุณเองกำลังมีโรคร้ายเกิดขึ้นในร่างกายแน่นอนสถิติของนกเขาไม่ขันพบว่าในเมืองไทยนะครับมีคนที่มีภาวะนกเขาไม่ขันสูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับและไม่น่าเชื่อว่าปัจจุบันนะครับอายุที่เกิดอาการนกเขาไม่ขันนั้นก็ลดลงเรื่อยๆนะครับเกิดจากภาวะความเครียดจากการทำงานครับการสูบบุหรี่การไม่ดูแลตัวเองครับและไม่ยอมไปตรวจสุขภาพมีหนำซ้ำบางรายนะครับเกิดขึ้นมาจากสาเหตุของโรคเรื้อรังนะครับที่เกิดขึ้นจากหลอดเลือดโดยที่คนเหล่านั้นไม่เคยรู้ตัวเลยและคุณจะแก้ไขปัญหานกเขาไม่ขันได้อย่างไรขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Square ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายที่สกัดมาจากสารสกัดถึง สี่ ชนิดดูแลภาวะนกเขาไม่ขันถึง สี่ มิติด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตังถังเช่าและโสมที่ช่วยดูแลฟื้นฟูหยินหยางในร่างกายของคุณทำให้คุณมีพละกำลังมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากหอยนางรมซึ่งอุดมไปด้วยสารทอรีนซึ่งช่วยทำให้น้ำอสุจิของคุณมีความแข็งแรงมากขึ้นและทำให้คุณอึดได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้ยังมี แอล อาร์จินีน ครับซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่ผลิตไนตริกออกไซด์ในกระแสเลือดทำให้หลอดเลือดคุณขยายตัวได้ดีขึ้นและคุณสามารถปฏิบัติกิจได้ดีขึ้นไม่ว่าภารกิจนั้นจะหนักแค่ไหนครับก็ไม่หวั่นไหวคุณเอาอยู่แน่นอนเพราะ Square สามารถช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดได้เพิ่มพลังทำให้คุณสามารถทำกิจกรรมได้ดีขึ้นขยายหลอดเลือดเพิ่มการไหลเวียนเลือดเสริมความมั่นใจลดภาวะอักเสบปรับสมดุลและเสริมสมรรถภาพทางเพศให้คุณกลับมาเป็นคนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งเหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบเฉพาะเจาะจงรวมไปถึงคนที่มีปัญหาภาวะนกเขาไม่ขันเริ่มต้นง่ายๆเพียงวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าไม่ว่าภารกิจของคุณจะหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นด้วย Square